ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรนดอมนะคะสำหรับดวงของชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ดวงชะตาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาลุ้นกับพี่จิ๋วเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ดูว่าดวงของท่านนะคะ จะดีหรือร้ายยังไงนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ค่ะ ถือว่าเป็นดวงที่ดีมากๆดวงหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จสมหวังในทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินชีวิตครอบครัวนะคะ ความรักนะคะ แม้กระทั่งการเรียนการศึกษานะคะ ท่านใดที่ปรารถนานะคะที่จะนะคะมีความสำเร็จสมหวังในชีวิตเนี่ยหวังอะไรไว้ก็จะได้ดั่งหวังนะคะ คิดอะไรไว้ก็จะได้ตามนั้นนะคะ ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยดวงอุบัติเหตุอุบัติภัยสุขภาพร่างกาย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ถือว่านะคะเป็นดวงที่ perfect มากนะคะในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชาวราศีสิงห์ต้องการให้ดวงดีๆยิ่งขึ้นไปนะคะ ให้ทำบุญด้วยน้ำนะคะ ค่าน้ำนะคะ หรือว่าน้ำดื่มน้ำใช้น้ำฉันนะคะ ก็จะทำให้นะคะ ท่านน่ะ ยิ่งดีเข้าไปอีกนะคะ ในเรื่องของดวงนะคะ ค่ะ ถ้าชอบใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วก็ติดตามให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ติดตามค่ะ